ครับเศร้าๆก็ประมาณนี้แหละครับนี่พริกครับนี่ พริกกำลังเริ่มสีใหญ่แล้วครับนี่ ครับ อีกจักหน่อยก็ได้ผลผลิตแล้วกำลังแตกครับนี่ สีเขียวๆนี่แหละครับ กำลังปรับปรุงกำลังพัฒนาครับ ทางนี้ก็ผักสวนครัวแล้วครับนี่ นี่แหละครับหัวสวนเฮาครับ กำลังเฮ็ด ครับนี่นี่นี่ครับของที่เก็บขึ้นมานี่ครับเมื่อกี้นี่ครับนี่ ครับ นี่แหละพอได้กินครับเศร้าๆมากครับประมาณนี้แหละครับเอ่อแต่ละเสา ครับ ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับเก็บเกือบคู่มือแล้วครับเก็บอยู่เก็บกินครับ นี่ครับวิถีของเอ่อเฮาอยู่แบบบ้านๆครับนี่นี่แหละครับคนปลูกครับนี่ ครับนี่ยานเลื่อนครับดูแลครับ ครับประมาณนี้แหละครับผม